นีแ่แม่แมนแม่แมนได้ยินข่าวของอีพิมพ์บ้านท้ายคุ้งหรือไม่อีพิมอ้าวาฉันเห็นมันนั่งพูดคนเดียวเป็นวันวัน เลี้ยงผีหรือเปล่านม่แม่เนื้อตัวมีตตาลายมีรูรอยอะไรเป็นโรคฟีดัหรือเปล่าก็ม่รู้แก้เลยอุ้ยฉันว่านะเป็นโรคเวรโรคกรรมละมั้งแม่แม่เลิบบนางก็ยาวเฟ้ยเลยติดนษย์มันหนาเขานาว่ามันเล่นของเล่นม์ดำละมั้งแม่อีดหน่อยนะคงเป็นคนวิบลาาตอนเนี้ยเขารือกันให้เซดว่ามันเนี่ยพี่ผู้ชายมาติดแจเพราะว่ามันเนี่ยฟันขาวฉันก็อยากรู้จริงๆว่าไอ้พวกฟันขาวเนี่ยมันจะสวยสู้ฟันดำอย่างพวกเราได้อย่างไร ูดยังไม่ทันสิ้นเสียงมานุ่นสิละแม่พิมแม่พิมแม่แมนจ้ะฉันว่ากวักมือเรียกเลยจ้ะอนกล่องอินดี้สวัสดีจ้าแม่แมนแม่มวนมีอะไรรึกลิม่มอะไรหรอจ้ะสัมติเหนื่ออักเสบนะจ้ารักษายัางไงก็ไม่หายโอ้โห พาพักค่าผินปูนเยอะเลยนะจ๊ะเนี่ยขับอะไรนะจ๊ะแม่พิมพ์ลักจ้าแล้วนี่ยังฟันดํากันอยู่อีกเหรอจ้ายุคสมัยนี้แล้วเขานิยมฟันขาวกันแล้วจ้าฮะจริงหรือแม่พิมพใช้อะไรหรือฟันถึงได้สวยเอี่ยงนี้ต้องเป็นสมุนไพรตกพวกฝรั่งเป็นแน่เลยใช่ไหมจ๊ะไม่ต้องไปไหนไกลหรอกจ้าสมุนไพรไทยนี่แหละจ้ามามามา อย่างอีฉันจะเล่าให้ฟังพิมรีรีวิววันนี้ขอเสนอยาสีฟัน Wonder Smile ยาสีฟันพรีเมียมคุณภาพที่ผสมผสานสมุนไพร12ชนิดใช้เพียงนิดเดียวฟันก็ขาวขึ้นตั้งแต่หลอดแรกที่ใช้คราบพักคราบผินปูนที่อยู่ตามซอกฟันจะหลุดแปลงก่อนนอนตื่นเช้ามาลมหายใจก็ยังหอมสดชื่นพิเศษ490บาท หนึ่งแถมหนึ่งนะจ้า